เข็มและปันเป็นเด็กที่ที่บ้านค่อนข้างมีฐานะ ส่วนออมเป็นเด็กทุนที่ได้ทุนเข้ามาเรียนในโรงเรียนเอกชน วันนี้เข็มและปันได้ซื้อกระเป๋ามาใหม่ ซึ่งราคาค่อนข้างแพง ส่วนออมใช้กระเป๋าใบเดิมมา3 ปีแล้ว จึงทำให้เพื่อนไม่อยากเล่นและไม่อยากคบด้วย คุณครูสังเกตเห็นว่าออมเศร้าๆ ตอนพักเที่ยงจึงเรียกเข้าไปพบที่ห้องพักครู
สวัสดีจ้านั่งก่อนสิจ๊ะ
คุณครูให้เพื่อนไปตามหนูมามีอะไรให้หนูช่วยเหรอคะ
ครูเห็นว่าหนูเศร้าๆพักหลังๆก็ไม่ค่อยมาโรงเรียนหนูมีปัญหาอะไรกับเพื่อนหรือเปล่าคะถ้ามีอะไรปรึกษาครูได้นะ
เออคือหนูรู้สึกว่า
ถ้าหนูกลัวว่าครูจะเอาความลับไปบอกเพื่อนหนูไม่ต้องกลัวเลยนะเพราะครูจะเก็บเป็นความลับให้อย่างดี
หนูรู้สึกว่าเพื่อนๆไม่ค่อยอยากเล่นกับหนูค่ะ
ทำไมหนูถึงรู้สึกแบบนั้นล่ะคะอะไรที่ทำให้หนูรู้สึกแบบนั้น
พอเพื่อนๆใช้กระเป๋าสวยๆแพงๆใช้โทรศัพท์ดีๆแต่หนูยังใช้กระเป๋าใบเดิมมา3 ปีแล้วเพื่อนเลยไม่ค่อยอยากเล่นกับหนูค่ะ
อ๋อเพราะแบบนี้นี่เองที่ทำให้หนูรู้สึกแบบนั้น เดี๋ยวครูจะลองคุยกับเพื่อนให้นะ หนูไม่ต้องรู้สึกแย่ที่ไม่ได้ใช้กระเป๋าแพงๆเหมือนเพื่อน กระเป๋าของหนูครูก็ไม่เห็นว่าจะเก่าตรงไหนเลย สวยดีออก
ขอบคุณนะคะคุณครู
ไม่เป็นไร ไม่ต้องคิดมากนะ
หลังจากนั้นคุณครูก็เรียกเข็มและปันมาอธิบายให้ฟัง และทั้งสามคนก็เล่นด้วยกันเป็นอย่างดี